ผู้ใดไปก่อนผู้นั้นเป็นหนอนครับผมเอาผู้ใดสิไปพี่น้องเป็นหนอนเด้อคันผู้ใดเบิ่งบ่จบขอให้เป็นหนอนบ่นำขัวให้เด้อ ภาษาไทยกดหนึ่งซาวแท็กกดสองไม่รู้เรื่องกดสามรู้เรื่องบ่รู้เรื่องก็ฟังครับผมกดสี่อยู่ด้วยกันอ้าวผู้ใดกดสี่เนี่ยจวดจวดอยู่นำกันพี่น้องครับผม ไปกับนิทานครับผมนิทานดีๆมานี่มาฝากพี่ฝากน้องครับผม เรื่องขี้ขโมยลักน้ำมันหมูฮึ เอามีผู้ใดเคยได้ฟังไปน้อเนาะพี่น้องเอาผู้ใดฟังแน่ยกมือขึ้นพี่น้องผู้ใดได้ฟังแล้วอันได้ฟังบ่ได้ฟังกะสิเว้าพี่น้องฮะ สำหรับ ขี้ขโมยลักน้ำมันหมู หรือว่าโจรลักน้ำมันหมูนี่แหละ การเรื่องเล่าครับผมจำไอ้เจิดได้พี่น้องไอ้เจิด ไอ้เจิดเนี่ยกับสาวเจยพี่น้องก็ เป็นคนหักเก่ากันครับผม ก็สำหรับไอ้เจิดเนี่ยก็หลงหักสาวเจยมาแต่โดนตานานตาดีพี่น้องครับผมบังเอิญครับผมไอ้เจิดเราบ่อยู่เราอยากผู้สาวหลายสาวเจยก็เลยไปแต่งงานนะผมไปแต่งงานใหม่กับบ่าวอึง อันไอ้บ่าวอึงก็เลย เรียบร้อยพี่น้องได้สาวได้สาวเจยไปอยู่นำกัน อ่าไอ้เจิดกับเป็นเป็นห่วงสาวเจยอยู่วันเถาะไอ้เจิดโอ้ยเนาะ จังใดเนาะอันสาวเจยนี่บ่ท่าแล้วว่าซั่นว่าไปแต่งงานใหม่กับมันบ่าวอึง ก็หาทางพี่น้องจังใดเนาะว่าซั่นว่า อืมสิได้สาวอึง ก็เลยวางแผนก็เลยคิดว่าเออมี สังเกตเห็นบ่าวอึงพี่น้องฝนตกมาก็ไปหาอยู่หากินไต่กบไต่เขียดยามมื้อแลงบ่อยู่จักเที่ยครับผม ฝนตกมาเราสิเราเป็นคนมันนะครับผมบ่าวอึงเนี่ยไปหาไต่กบไต่เขียดหาไต่ปูไต่ปลาครับผม ก็เมื่อนั้นนะผม กับฝนตกบักแฮงคือเก่าพี่น้องตกกลางคืนมาฝนตกบักหนักไอ้เจิดก็เลยนอนคิดเบิ่งเออฝนตกจั่งซี้แต่เก่าอั่น ไอ้ผัวนางเจ้ยนี่สิไปหาอยู่หากินเด้ว่าซั่นว่า มื้อนี้แต่จั่งใดก็ตามจั่งใดก็แล้วแต่ว่าซั่นว่า ต้องไปหาสาวเจ้ยให้ได้ว่าซั่นว่าผู้สาวเก่าเลา ไอ้เจิดคิดได้จั่งซั้นไปเลยครับพี่น้อง ก็เลยไปบ้านสาวเจ้ย ฝนตกบักแฮงพี่น้องก็พอดีกับบ่าวอึ่งลงเรือนไปพอดีบ่าวอึ่งก็ไปหาไต่กบไต่เขียด ฝนตกมาเราอยู่บ่ได้พี่น้องเราหาอยู่หากินเราเก่งตั่วบัดไอ้เจ้ยก็เลยมึงล่ะ เสร็จกูเนี่ยสาวเจ้ยว่าซั่นว่าไอ้เจิดว่า พอตาบ่าวอึ่งพี่น้องลงเรือนไปไต่กบไต่เขียด บ่าวเจ้ยก็เลยขึ้นไปซะละบัดนี้ ก็ขึ้นไปเรือนสาวเจ้ย ขึ้นไปสาวเจ้ยก็เฮ้ยผู้บ่าวเก่าเนาะ หลงมักไอ้เจิดมาแต่โดนคือแต่ดีคือกันพอแต่เห็นไอ้เจิดมาก็ดีใจหลายพี่น้องแล่นหาไอ้เจิดโอ้ยเจ้าไปอยู่จั่งใดมาจั่งใดกว่าท่าเจ้าเจ้าก็บ่ท่าข้อยแน่ว่าซั่นว่าไอ้เจิดว่า บัดนี้ก็บ่าวเจิดกับ สาวเจ้ยก็เลย ฝนตกเป็นใจพี่น้องเอ้ยก็เลยอืม แข่งกันกับเสียงกบเสียงเขียดล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> พ่อตานั่นแน่พี่น้องเอ้ยกำลังจะพ่อเขาได้เขาเข็มนี่ล่ะให้เจิดก็ได้ <laughs> กำลังสิเขาได้เขาเข็ม ปรากฏว่าบ่าวอึงพี่น้องเอ้ยบ่าวอึงลืมของโอ้ยเธอเป็นจังใดไปหาอยู่หากินไปไต่กบพี่น้องลงไปแล้วลืมของซะแล้วกลับขึ้นมาเอาของอยู่บ้านนะผม ได้ยินเสียงกึกกักกึกกักกึกกักอยู่เสียงในเฮียนแม่นอีหยังน้อว่าซั่นว่าขี้ขโมยบ่ว่าซั่นว่า บ่าวอึงก็เลยฟ้าวแล่นออกมาพี่น้อง แล่นออกมาเห็นในห้องไอ้ไอ้เจิดเห็นจังซั่นก็ตกใจซะแล้วครับผมกำลังขอได้ก็เข็มฟ้าวบักใหญ่ตะลึงตึงตังแล่นออกมาจากห้องพี่น้องเอ้ยน้ำสะเต็มห้องมาน้ำมีหยังบ่เนี่ย แต่มันน้ำมีหยังบ่รู้พี่น้องเอ้ยเล่าฟ้าว <laughs> โอ้ย พอตะโตนเฮียนได้แล่นไปเลยพี่น้องมืดฝนก็ตกบักแห้งพี่น้องไอ้บ่าวอึงก็บ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใดเห็นพวกพุ่มพูนี่ล่ะพี่น้องตนเฮียนแล่นเลยเล่าก็ได้ไอ้เจิดก็ได้บ่าวอึงก็ว่าขี้ขโมยเข้าขึ้นบ้านนะครับว่าซั่นว่า ก็เลย แล่นเข้าไปหาเมียเป็นจังไดล่ะเฮ้อว่าซั่นว่าถามหาเมียก่อนว่าเจ้าเห็นบ่ขี้ขโมยมาวังหันว่าซั่นว่าผู้เมียว่าเอาข่อยคือจังบ่เห็นล่ะเฮ้อว่าซั่นว่าอันสาวเจยว่า บัดนี้พอดี พอดีไอ้บ่าวอึ้งก็ก็เลยแล่นออกมาครับผมเหลียวเห็นเห็นน้ำใหญ่ทางไปอยู่พี่น้องอยู่เปียนเฮียน ก็เลยเอามือมาต่อยเบิ่งแม่น้ำอีหยังว่าซั่นว่าเฮ้อ พอต่อยมาดมเบิ่งท่านพี่น้องแอะว่าซั่นว่า โจรกระจอกลักน้ำมันหมูว่าซั่นว่า จบจ้อยพี่น้องแต้มแต่ละแลมแต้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 มครับผมจบลงไปอย่างสมบูรณ์แบบครับผม กับโจรลักน้ำมันหมูเฮ้ย แนวอื่นมีให้ลักบ่ลักว่าซั่นว่ามาหาลักน้ำมันมันหมูบ่าวอึ่งเล่าว่าพ่อได้ของเราแล้วก็ไป หาไต่กบไต่เขียดอย่างสบายใจซะละว่าบ่ได้ห่วงบ้านโจรกระจอกลักน้ำมันหมูว่าซั่นว่า <laughs> เอาฮอดมองหัวแล้วพี่น้องเอ้ยครับผมกับรายการอีสานม่วนซื่นของเฮาพี่น้องครับผมสรรหานิทานก้อมมาบอกสู่ฟัง อันมักบ่มักก็อดสาฟังนำกันเด้อครับผมภาษาไทยกดหนึ่งซาวแท็กกดสองไม่รู้เรื่องกดสาม รู้เรื่องบ่รู้เรื่องก็อยู่นำกันกดสี่พี่น้องเอ้ย เอาไปกับผลงานเพลงก่อนก่อนทักทายพี่น้องผมไปกับผลงานเพลงของ ผลงานเพลงครับผมดนตรีอาจารย์ปฏิญาณโคตมีเฮานี่ล่ะ กับผลงานเพลงของ ไพฑูรย์นะผมกับไพฑูรย์ของสามจูบมาผมผลงานเพลงแท่งเอียนว่าซั่นว่าเอาลองฟังเบิ่งเด้อพี่น้องแท่งเอียนเป็นจังใดฮะ เอา ไปกับหมอลำเต้ยมวนๆครับผมแท่งเอียนว่าซั่นว่าไพบูลย์ของสามจูมครับผมไพฑูรย์ของสามจูมเอาจวดจ้าดมาแท่งเอียนนำกันเด้อพี่น้องครับแท่งเอียนแท่งเอียน
ไปนำอ้ายบ่ลาอ้ายสิพาละไปหาแทงเอียน กินแต่สมพักเสียน หาแทงเอียนมาเปลี่ยนกับเขา เขาซาว่าสร้างหน้าเจ้าห้อยเอียนเขาและมีแต่หูบักใหญ่ ละอายสิเป็นคนแทงละอายสิเป็นคนเสียบ ให้เจ้าเป็นคนแนมอายสิแทงให้เรียบอายสิแทงอายสิเสียบ เสียบถอดละเสียบถอดเสียบถอดเสียบถอดละเสียบถอดเสียบถอดถอดเสียบถอดเสียบถอดเสียบถอดถอดเสียบถอดเสียบถอดเสียบถอดถอดเสียบถอดเสียบถอดเสียบถอดเอ้าถอดเสียบถอดเสียบถอดเสียบถอดถอดเสียบถอดเสียบถอดเสียบถอด
เอาซอยซอยพี่น้องฟังซอย นกแต่แต่บินขวามต้นคอย สาวสำหน่อยบ่ฮู้จักควรเฒ่า ให้หมู่เจ้าฟังรายการอีสานม่วนซื่นเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ก็ซอย
เลิกปันใดน้องลาสร้างอยู่น้ำไอ้คนแทงไปน้อง เจ้าเป็นคนถือของอ้ายสิลองลงแทงในสาง แนมซอยอ้ายเด้อนางนั่งหิมสางโตอ้ายสิแทงละอ้ายสิเป็นคนแทงละอ้ายสิเป็นคนเสียบ ให้เจ้าเป็นคนแนมอ้ายสิแทงให้เรียบอ้ายสิแทงอ้ายสิเสียบ เสียบถอดละเสียบถอดเสียบถอดเสียบถอดละเสียบถอดเสียบถอดถอดเสียบถอดเสียบถอดเสียบถอดถอดเสียบถอดเสียบถอดเสียบถอดถอดเสียบถอดเสียบถอดเสียบถอดเอ้าถอดเสียบถอดเสียบถอดเสียบถอดถอดเสียบถอดเสียบถอดเสียบถอ
เอาแท่งเอียนแท่งเอียนจวดจ้าดนำกันพี่น้องผมเข้ามาแล้ว
ด
ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมสิหานิทานก้อมมาบอกสู่ฟังใหม่พี่น้องครับผม เอาแท่งเอียนแท่งเอียน
เลิกปันใดน้องลาสร้างอยู่น้ำไอ้คนแทงไปน้อง เจ้าเป็นคนถือของอ้ายสิลองลงแทงในสาง แนมซอยอ้ายเด้อนางนั่งหิมสางโตอ้ายสิแทงละอ้ายสิเป็นคนแทงละอ้ายสิเป็นคนเสียบ ให้เจ้าเป็นคนแนมอ้ายสิแทงให้เรียบอ้ายสิแทงอ้ายสิ